กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หยุดไปหนึ่งคืนนะครับ ต้องกราบขออภัยอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ พอดีไปนอนเป็นเพื่อนลูกชายแล้วเผลอหลับไปนะฮะสะดุ้งตื่นมาอีกที <laughs> 4 ทุ่มกว่านะจริงๆก็ยังสามารถทำได้นะช่วงนั้นนะแต่คือมันสมองไม่โปร่ง <laughs> FC ฮะแล้วพระผมก็ไม่มีด้วยนะครับ ก็มีแต่ของเก่าๆก็ มานั่งรื้อคนนี้จะเอาอะไรมาลงดีนะครับ FC นะฮะ ก็คิดไปก็หยุดไปสักคืนดีกว่านะก็เว้นไปทำ2 คืนเว้น1 คืนครับ FC คงจะ อภัยให้กันนะอภัยให้เหลี่ยมนะ <laughs> นึกถึงเพลงยุคเก่านะฮะ มีลุงขี้เมาคนหนึ่งนะสมัยก่อนนะอยู่ในหมู่บ้านผมนะเวลาแก พูดอะไรแกชอบพูดคำว่าอภัยให้เหลี่ยมอภัยให้เหลี่ยมนะฮะ ที่มาของเพลงอภัยให้เหลี่ยมหรือเปล่าไม่รู้นะของสอนเพชรสอนสุพรรณนะ วันนี้มีอะไรมารีวิวมีอะไรมาหลอกมีอะไรมาอวด FC นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ FC นะฮะมีทั้งใหม่ทั้งเก่าปะปนกันไปนะครับ FC ครับนะฮะเนี่ยมีพระติดรางวัลนะครับ1 องค์นะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ มีใหม่นะครับมีแปะยิ้มมีเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ FC นี่ ดูของเก่ากันก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้มีโอ้โหถามกันเยอะแต่ราคาไม่โดนกันเนี่ยนะครับอันนี้นะฮะเป็นพระชัยนะฮะน่าจะเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะตามที่นั่นมานะเจ้าของเดิมเขาบอกมานะผมจำไม่ได้แล้วผมเปิดราคาไปเท่าไหร่เนี่ยข้างล่างมีอุดด้วยนะฮะนี่ จำไม่ได้แล้วนะ เปิดราคาไปเท่าไหร่นะครับผม นี่ขนาด FC ทักมาขอดูโน่นดูนี่ผมยังเบอร์ลืมๆเร็วเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ ทักกันมาได้นะครับเดี๋ยววันนี้เอาราคาแบบว่าจับต้องได้นะครับ FC ครับ ราคาจับต้องได้นะครับ อันนี้ก็ลงไปเมื่อคืนนี้นะครับยังอยู่นะครับผมจอบใหญ่ห้วยเข็มนะฮะนี่ฮะสภาพผิวหินเก่าเก็บนะฮะก็มีมาถามกัน 2-3 ท่านนะครับเปิดราคาไปก็ยังไม่โดนกันนะยังไม่โดนราคากันนะครับผม วันนี้ก็ยังทักมาได้อีกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะฮะ <laughs> ถูกกว่าเมื่อคืนนะฮะถูกกว่าวันแรกอยู่แล้วนะฮะ ไม่รู้นะฮะแต่ว่า บางท่านที่ไม่ได้มาถามก็จริงๆแล้ว อาจจะเปิดแพงกว่าเดิมก็ได้ <laughs> นะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะว่าเราเปิดไปเท่าไหร่ <laughs> นะ อ้าวองค์นี้นะครับโอ้โหเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เนี่ยสภาพใช้นะฮะ เปิดแรงหน่อยนะฮะเปิดแพงหน่อยนะครับอันนี้ก็เลยแบบ อยู่มายาวๆเลยนะเนื่องจากซื้อมาแพงมากนะเหรียญหลวงปู่สุขนะหลวงพ่อธรรมจักรหลวงปู่สุขนะครับผม เนี่ยผมแบ่งเบอร์ใหญ่ มาเลยนะเนี่ย รู้สึกจากงานกำแพงเพชรครั้งนู้นเนี่ย นะ เสียดายฮะก็เลยเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้นานนะฮะก็แบบเผลอหลุดขายขาดทุนไปนะครับผม ซื้อมาแพงเลยนะฮะอันนี้นะฮะ นี่ นะครับ ซื้อมาแรงนะฮะซื้อมาแรงเลยนะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรหลวงพ่อวัดธรรมมูล นะฮะหลวงพ่อธรรมมูลนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ แล้วก็นี่อาจารย์แจ๊ะนะถามกันมานะครับอาจารย์แจ๊ะมีอีกไหมมีแต่เป็นคนละพิมพ์นะนี่ก็แท้ดูง่ายเหมือนกันนะฮะหน้านกฮูก เสียนโตนะฮะหน้านกฮูกใหญ่นะฮะโอ้แต่ก่อนแพงที่สุดนะพิมพ์นี้นะ แล้วก็มีพิมพ์เสียนโต พิมพ์เสียนโตอ่ะ นะที่หน้าจะไม่เหมือนนกฮูกอ่ะ นะฮะ ลองลงมานะครับคือพิมพ์กลางที่เล่นกันแพงทุกวันเนี้ย ปกติจะไม่แพงเท่านะฮะถ้าอันนี้ 5,000 มันก็อยู่ประมาณ 3,000 4,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ พิมพ์นั้นขายดีกว่าแพงกว่าเนื่องจากว่า ประสบการณ์เยอะนะฮะพระเวลาเยอะเนี่ย ก็มีคนนำไปคล้องใช้แล้วก็เกิดประสบการณ์แล้วคนก็หากันนะฮะ หมดแล้วพระเก่านอกนั้นมีแต่ของใหม่ที่ว่าเพิ่งลงวันนี้แหละนะครับผม มาดู ตีรางวัลนี้ก่อนนะฮะตีรางวัลโบแดงนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยอีกแล้วนะครับผมก็ยังมีมาถามหาอยู่เรื่อยๆนะครับผม พระเครื่องหลวงพ่อกวยนะฮะนี่ก็ น่าจะองค์สุดท้ายแล้วมั้งครับเนี่ยหลวงพ่อกวยนะฮะที่มีนะครับ ผมก็กักแบ่งๆไว้นะฮะนี่เป็นเนื้อดำเขาเรียกว่านมเนื้อผงใบลานเลยนะครับเนี่ยเป็นสมเด็จ มีขาตรงขาโต๊ะนะฮะ ไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกันแล้วครับ FC เนี่ยหลังเป็นพระศิวลีนะครับ ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับสภาพค่อนข้างใช้มาเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะไม่ใช่ผิวเดิมนะ แต่ก็เก่าเก็บคือรอยใช้มาแล้วก็ทิ้งเก่าเก็บไว้นะครับผม ติดโบแดงจากงานจังหวัดกำแพงล่าสุดนะฮะอันนี้ผมแลกเปลี่ยนชนแปะเหมาเข้ามานะครับผมเสียเงินมั่งเสียตังค์มั่งเสียของมั่งนะครับผม นี่ฮะก็ต้องยอมนะฮะอยากจะได้อะไรแบบ ใหม่ๆมาเล่นนะครับ FC นะฮะมีอะไรใหม่ๆมาอวด FC มั่งนะไม่ใช่มีแต่ ก็รอโบราณอย่างเดียวเลยนะฮะเป็นอย่างเดียวนะก็พยายามจะหาอย่างอื่นมา ขาย FC บ้างนะฮะจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมนะ แล้วก็มาดูนี่หลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่ฮะหนองหลวงนะครับผมเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับอันนี้นะฮะ เพิ่งจะเคยได้มาองค์แล้วนะพิมพ์นี้นะแบบคล้ายๆกันเนี่ยติดรางวัลด้วยนะครับแต่นี้ไม่ได้ติดรางวัลนะครับผมซื้อแบ่งพรรคพวกมากันอันนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเขาไม่ส่งนะคือ แบ่งจากแผงเข้ามานี่แหละนะครับผมเนี่ย ไม่แน่ใจมีจาหรือเปล่านะ ครับผม เก่าเก็บอีกแล้วนะพายเงินคุมเกือบทั้งองค์นะฮะ เนื้อโลหะทองผสมมีพายเงินนะครับผม นี่หลวงพ่อเดิมนะฮะ ถัดมาอะไรนะฮะแปะยิ้มดูแปะยิ้มกันนะครับ FC นี่แปะยิ้ม แท้ดูง่ายๆสบายตาเนี่ยผมมีอย่างที่บอกอะผมได้มา2องค์นะฮะองค์นี้คือไม่ค่อยสวยเท่านะครับ FC นะฮะไม่ค่อยสวยเท่าองค์นั้นนะครับ แล้วก็โค้ดก็ไม่มีด้วยนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่แท้ดูง่ายสบายตานะครับเนื้อหาผิวพรรณวันหน้าโลหะพิมพ์ทรงนะครับผม สวยสู้องค์ก่อนไม่ได้หรอกครับโค้ดก็ไม่มีด้วยนะครับผมแต่บางคนก็ชอบแบบไม่มีโค้ดนะครับผมเนี่ย ดูเนื้อหาวันณโลหะนะครับ แบบนี้ไม่แท้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับตี นะ ไม่แท้ก็ไม่จะว่ายังไงแล้วนะ นะครับผม แท้ดูง่ายๆสบายตานะครับ ถัดมาองค์ไฮไลท์ที่แบบว่าผมแบบภูมิใจนำเสนอเลยนะครับผม นี่สององค์นี้นะครับผมสององค์นี้เลยนะฮะสองรายการนี้นะฮะซื้อมาแพงมากๆนะฮะดูองค์นี้ก่อนนะครับผมมีแบ่งอาจารย์หนุ่มวสันต์มาแกซื้อได้ที่ งานจังหวัดชัยภูมินะฮะหูกระบี้ขอแกซื้ออยู่นานนะครับพระฟอร์มนี้ไม่ค่อยเจอนะฮะผมชอบพระฟอร์มนี้นะ สวยดีมีเสน่ห์นะครับพิมพ์นิยมมือรองนะฮะมีมือรองนะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะฮะเป็นพิมพ์นิยมหน้าใหม่ของวงการเลยนะครับ ดูฮะเนื้อหาพิมพ์ทรงสนิมขุมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าองค์นี้ราคาค่อนข้างแรงนะครับผมค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ FC ครับนี่ฮะ ดูโลหะเนื้อหาสนิมขุมเป็นพระที่ดูง่ายมีเสน่ห์ นะฮะเป็นพระที่ดูง่ายมีเสน่ห์นะครับผมนี่ฮะ ดูหน้าตาเนี่ยนะ ประดุจออกมาจากหนังสือเลยนะครับเนี่ย แท้ดูง่ายมีเสน่ห์ นะครับเนี่ยดูใต้ฐานป๊าบนี่โอ้โห เป็นไงนะฮะจบเลยนะจุดจ่ายตังค์นะ แบบนี้ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะแบบนี้ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับผม นี่นะฮะ แบบนี้ขายกันแบบการันตีแบบว่า สากลนิยมก็ต้องว่ากัน 3.5 ล้านนะฮะ 3.5 ล้านนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยแต่ถ้าขายกันแบบ ราคาพี่น้องเอาราคา เรียกว่า ขายจบเลยนะครับขายวัดใจวัดดวงขายเอาแค่ชอบแค่รักแค่ชอบเนี่ยนะแต่ส่วนตัวผมดูแท้ตาเปล่านะพระอย่างนี้นะครับเนี่ย ดูสนิมคมเนื้อหานะครับผม ก็แล้วแต่มุมมองนะพระหล่อโบราณพระในตำนานเนี่ยสมเด็จหลวงพ่อเงินอะไรเนี่ยนะ แต่ส่วนตัวผมถามผมแท้ไหมจากประสบการณ์ก็แท้นะ พระอย่างนี้นะครับผม นิยมมือรองนะครับพิมพ์นิยมมือรองนะครับผม นี่นะฮะ อีกหนึ่งความ น่ารักน่าใช้นะฮะ นี่นะครับจอบเล็กนะครับผมโอ้โหสภาพอย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ แท้ไหมครับแบบนี้นะฮะสภาพนี้อย่างนี้นะฮะ เนี่ยแบบนี้ผมจะต้องซื้อแพงกว่าพระสวยอีกนะเพราะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับผมเป็นพระที่แบบ มีเสน่ห์อ่ะ นะฮะพระหล่อเนี่ยเวลาแท้ก็บางทีแท้ก็ดู บางทีเราดูบางทีของเส้นใหญ่บางทีโอ้โหเหลืองๆเลยนะฮะแต่ว่าพิมพ์เขาถูกนะฮะเนื้อหาความเก่าเขาส่องแล้วมันได้นะฮะบางทีพระ สภาพนั้นก็ช้ำๆก็ไม่ใช่ว่าจะแท้เสมอไปนะครับเราก็ต้องดูองค์ประกอบนะฮะ นะครับแต่อย่างนี้ผมดูแท้นะฮะผมดูแท้1,000,000% แล้วครับพระอย่างนี้นะครับสภาพใช้นะเนี่ย มาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ใครจะดูเก๊ดูอะไรก็ไม่ว่ากันหรอกครับนะ นี่ก็ต้องมี หลักแสนอะอย่างเงี้ยนะฮะ การันตีเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมี 4-5 แสนแล้วครับอย่างนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ นี่นะฮะ แข้งติดหรือเปล่าอย่างนี้นะ นี่นะแข้งติดนะเนี่ยมีติดนิดๆเนี่ย ดูสนิมนะคราบเบ้าความเก่านะฮะ อ่ะ ว่ากันไปนะจะแต่จะจินตนาการนะฮะแล้วแต่มุมมองใครนะครับผม FC ผมเนี่ยเก่งๆนะทุกคนอยู่แล้ว <laughs> เนาะ เราก็แบบคุยกันหนุกๆหนานๆนะครับผม ก่อนจะซื้อมาเนี่ยผมก็ ทุกองค์แหละผมก็พิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับผมนอกจากผมชอบแล้วเนี่ย FC ก็ต้องชอบด้วยนะครับผม บางที ผมไม่ชอบผมชอบ FC ไม่ชอบก็มีหรือผมไม่ชอบ FC ชอบนะพูดยังไงยิ่งพูดยิ่งงงนะฮะ <laughs> บางทีกะซื้อมาแรงๆแพงๆเลยอะแต่ FC ไม่ชอบนะฮะบอกไม่สวยมั่งอะไรมั่งอย่างงี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็เรียกว่านานาจิตตังนะฮะเรื่องของพระเครื่องความชอบต่างกันนะครับโดยเฉพาะพระในตำนานพระหล่อโบราณและต่างๆนะครับผมนะฮะ ก็ พรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจ ก็พรุ่งนี้ผมจะไปมหกรรมงานเดินไปหาของที่ตลาดงานประกวดที่ตลาด LR ท่าน้ำอ้อยนะครับก็เนื่องจากว่าเขามีงานประกวดนะครับพุธพฤหัสนะครับ2วันนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ดิบนะซื้อขายกันปกตินะครับส่วนวันมะรืนนะครับวันพฤหัสก็เป็น งานประกวดพระนะครับทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับจัดงานเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธพฤหัสก็แล้วแต่จังหวะใครจะจัดกันได้นะครับแต่พรุ่งนี้ผมน่าจะไปเดินหาของที่ตลาด LR ท่าน้ำอ้อยนะเขามีมหกรรมงานประกวดครับถ้าได้ของมาก็จะเอามาอวดมารีวิวให้ FC ได้ดูนะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางที่เห็นอยู่นี้ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0618987342 นะครับ 0618987342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ